ฟังนะเพิ่นขายทุเรียนพู้สวัสดีแม่ค้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์ บ้านนาพาเลาะคือเก่าพี่น้อง ยามแลงๆ
เอาเอา สิเอาหยังมามื้อกินเฮา
มาซื้อกับข้าว แม่ค้ารถเข็น กับยายสุคือเก่าพี่น้อง
ตำนะตำถั่ว
นี่แต่ย่าง
ตำถั่วหรือตำ
ตำข้าวโพด
อ๋อตำ
ย่างใส่หมูนี่ พริกเอา เลือกเอา อร่อยได้เลย
เอาตัวใดเอาใส่นี่หรือใส่นี่
เออเลือกเอาแล้ว
เอาตัวนี้หรือเอาตัวนี้
เอาก็เลือกเอาเลยแบบใดก็ได้
โอ้ เจ้ากินแล้วไปถามเจ้า อืม ยังไง ได้แล้ว
หลังจากเลิกงาน หาโมงก็มาเดินซื้อกับข้าวคือเก่าพี่น้อง กับข้าวแม่ค้ายังหลายเด้ไม่ไก่ไม่ไก่เนี่ย จะมีแต่ว่า ให้ลูกเจ้า
มีแล้ว
เอานี่แหละ ใส่หมูแล้ว อาหารแม่ค้าเยอะเลย นี่แกงหน่อไม้บ่เนี่ย
แม่น อย่างกับพูดยังไง
แกงหน่อไม้
น่าอร่อยก็อร่อยเลยมันบอก
เป็นบรรยากาศ แม่ค้ารถเข็นเพิ่นขายพี่น้อง ไปอยู่กับมายืนรอ ชื่อรอคิว ฟังนะเพิ่นก็ขายทุเรียนหลังจากซื้อกับข้าวแล้วก็สิข้ามไปเบิ่ง ข้ามไปเบิ่ง ทุเรียน จะชูไปเลือกซื้อทุเรียนเนาะไปเบิ่งทุเรียนเนาะ ข้ามไปเบิ่ง อาหารมีแต่อาหารแซ่บแซ่บ ย่างใส่ ปลาดุก ปิ้งปลาดุก ปลา
ได้
เลือกเอาจากสามชิ้น
คิดจักบาทไหมคะ
เจ็ดสิบห้าบาท
มันตันตัว
เออทำตุกติก
เออ
อยากใส่หมู
อันนี้สามสิบอันนี้สิบห้า สิบสองสิบบาท
ชิ้นจักบาทชิ้นสิบบาทบ่
เรื่องแล้ว คิดจักบาทไหมคะ ไม่ทราบว่าจ่ายเงินก่อน
ร้อยห้าบาท
ค่ากับบุค่าบางคน
คิดจักบาท
อันใด ใส่อันละสิบ
เออ
เลือกเอา
เหลือสิบบาท
สิบบาทพอกินได้ ตัวนี้ตัวนี้ก็สิบบ่
นี่ก็สิบคือกัน
เออ แล้วตัวนั้นก็เลือกเอา
นี่ก็เมื่อทอดกรอบดี
เออ ไฟลุกแล้วเนาะย่างกันใส่หมูนี่ไฟมันจะลุก
แต่ที่เอานี่ใส่เนี่ย
ฝั่งกันขาย ทุเรียน
แต่ที่เอาใส่อันนี้นะ เมื่อไปทอดไปกินเช้า
เป็นอะไรไม่ค่าคือมื้อนี่คือเป็นแบบบ่ม่วนบ่ฝนตกบ่
เป็นม่วนได้โตไป
บ่สบายในกระโตบ่
เป็นชาน้ำ
เออ ไฟมันลุก ฝนตกห่ำๆดีแต่ละมื้อเนาะมัน
มันต้องทำสุขุมโพด
คนก็บ่อยากบ่ค่อยสบาย ฝนตกดีคนก็บ่ค่อยสบาย
ออกแอดแอด
คิดว่าเช้าขายกับข้าวแล้วบ่ว่าบ่ได้เดินมาแต่หึง
เอาไปเนี่ย
บ่มีแห้งโต
โอ้เฉพาะจังเป็นแบบแบบบ่ชื่น แม่ค้าก็เป็นแบบบ่ชื่น
หาผู้ซอยบ่ทันได้
ยังบ่ได้อยู่ว่าเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อหาผู้ซอย
หาอยู่ว่าเดี๋ยวนี้นะ
ผู้ซอยทั้งครอบครัวหรือผู้ซอยผู้ซอยขายเนาะ
ผู้ซอยอยู่กินเลยเป็นครอบครัวนี่แหละมาอยู่แบบนี้หาทางนี้
เออ ผู้อยากได้ผู้ซอยอันผู้ซอยในครอบครัวพร้อม
เออ
ผู้ซอยใช้เงินเขาว่าง่ายๆ
โอ้ยยังมีผู้ใส่เงินนะบ่
อยากหาผู้ซอยใช้เงินแม่ค้าก็ได้ ยังบ่มีผู้ใช้เงิน
มันจะเอามือทอด ทอด
เลือกเอา
ขายดีแล้วก็
ซุกแล้วบ่แม่ค้านี่นะไปถาม
ไข่ต้มมาแบบนี้นะ
เออ
นี่เอาให้คนแม่ต้องตาม อันนี้นะแม่
สุกแล้ว
เอาเอาก็ได้ก็เอาตัว
เอาแล้วตัวใดเป็นซุกให้ก่อน
ก่อนที่ ก่อนที่ย่างก่อนที่ย่างก็ต้องต้มมาแล้วมันจังสุกก็มาย่างแล้วมันก็บ่ได้
เอาไป ย่างเป็นระดับ นี่ว่ามันหมดเลยข้าวต้มแล้ว
เออ
เอาจากอันหนึ่ง
เอาสามอัน
อ่ะเอาจักอัน สามอัน
เอาอันนั้นได้สามน่ะ
ชิ้นราคาเดียวกันนั่นแหละ
เออ เออสิ้นละสิบคือกันนะบ่า
อืมราคาเดียวกัน
เออ เอาเป็นหาสิบบาทนะแม่
เออวันที่ชื่อห้าสิบบาท
อืม
ยายชูวันที่ชื่อห้าสิบบาท
เอามันเออ
พี่น้อง ไส้อ่อนไส้ อร่อยเออเป็นแต่แซ่บ ห้าสิบบาท
สิเป็นพ่อบ้านต้องบายใส่ได้เด้
อืม
ว้าว
<laughs>
คนฮ้อนต้องบายได้
เออโลดสบายได้มันบอก
อย่ามายืน อย่ามายืนเบิ่งนี่นี่ได้แม่บ้านเฮ็ดนี่ยืนเบิ่งนี่ไหวบ่ได้ได้อยู่บ่
เออ
เออ
ได้แบบนั้น
เอออยู่บ่ได้มันบอก
เออ
อ่า
ต้องเฮ็ดซอยกัน
แม่บ้านบายยังต้องได้บายน้ำเนี่ย
<laughs> แต่นั้นเป็นแต่แซ่บเถอะพี่น้อง
ว้าว
แม่ค้าเพิ่นซอย ซอยเพิ่นให้บาทโต
โดนทำหลายหรือปล่อยปล่อยนี่ทำไม
ห้าสิบบาทบักหลายๆเลย พอกินเก่งมันพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเอามาย่างเองเพราะยุ่งยาก มาซื้อน้ำแม่ค้านี่ชิ้นละสิบบาทหนึ่ง
ยาก
นี่บาทโต โอ้ อาหาร อร่อยอาหารยามแลง
ยาก
ได้สู้ก็รอซื้อ
แต่ว่าได้ได้ผู้ซอยไส้ยังบ่ทันได้อยู่สั่ง
รอจ่าย
โอ้ย
แม่ค้ารถเข็น
แย่เก่าแย่ เอาตรงตรงคนนี้ไป
ซอยได้ต้องพิจารณาเป็นปีบ่ได้บ่แม่นเข้ามาได้ได้
เออ
แต่ถ้า
ต้องเบิ่ง
เพื่อสิขายสวนได้
ต้องเบิ่งใจก่อน
เออ
นี่โอ้ยขายยากอยู่ได้ประตูเรา
ได้ยากอยู่บ่
แม่น
เพื่อจะเปิดประตูใจวะ
แม่
แม่ค้าก็ได้
หลายคนน่ะมานั่งเขา
นี่พี่น้องว่าเตอร์ใส่
เออ นั่งเขาผู้ซอยบ่ายแม่
อืม
แม่นมานั่ง
ว่าผู้ชายคือมือนี่เขาบ่อยากซอยได้
แบบมานั่ง ออกเอง
คันว่าเฮ็ดเวียกเขาบ่อยากซอยได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะ
เออเราบ่เป็นข่าวบ่ว่าเนาะ ค่อย หลายคนน่ะแม่จะไปเอาเมียเขาหมู่บ้านมานั่ง
เออ
ฝั่งผมก็เป็น ทุเรียน แล้วแล้วยายสุ
เออแล้วอะไรเด้
จ้าขอบคุณค่ะ
อ่ะ กลับก็ได้ไปค่ะ
จ้า
ขอบคุณหลายๆสิเดินไปเบิ่งทุเรียนฝั่งนั้นก่อน ยันว่าเป็นตาซื้อกิน
ไปซื้ออีกทำเขาเพิ่นอยู่แล้ว
เออไปเบิ่งก่อน ไป ข้ามนี่แหละพร้อมรถบ่มา
เออผมมาได้
เออก็เบิ่งจังหวะมันได้เนาะ
ปลาไม่ค่ะเออมันจะให้ไปได้เนี่ยเจ้าผมมาขาย
ครับป้าแม่ค้าก่อน โอ้ขายทุกวันบ่บัดนี่หยุดแต่เสาร์อาทิตย์บ่
ทำเมื่อย
ไปไป
เออถ้าเมื่อยก็บ่มา เดินมาเบิ่งทุเรียนเบิ่งเฉยๆ กินทุกวันเนาะ
หวานเข้มข้นทุเรียนเกรด
ทุเรียน
ไม่ได้ออกสักลูกถึงคันรถออกมา ไม่ติดเลย
ทุเรียน
จะ ความสุขหมดแล้ว
ไป เบิ่งเฉยๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากินทุกวัน ยามได้ไปเดินตลาดก็กินตลอด
โลละร้อย เลย
หือ
กิโลละร้อยว่ะ
ทุเรียนน่ะ
ทุเรียนนะเออกิโลละร้อยนี่ละ
เออ โลละร้อย พอซื้อแล้ว
คนต้อง
ตอนนี้ก็เดินกลับเลยพี่น้อง แวะส่องเบิ่งแม่ค้าทุเรียน แต่ว่าตอนเช้าจะก็มีคนขายกับเขาอยู่
อ๋อก็มีนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิมาซื้อ
นั่นนี่
มาเบิ่ง เบิ่งรถเด้อ
มีขายหลายยามมื้อเช้านี่
ตอนเช้าได้
เออ ฝนบ่ตกนี่
อ๋อมื้ออื่นสิมาเบิ่ง ตอนเช้าบ่เคยมาซื้อจักเทื่อ
บ่ไปละห้าบาทนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งรถ รถจังหวะรถก่อน รถเยอะ
มอเตอร์ไซค์มันแฮงเร็ว
เออ รถเยอะรถหลายพี่น้องยามแลง สี่แยก พระรามสองห้าสิบสี่แยกสี่ ทางพ้นก็ไปพระรามสอง
ไปมามา
ทางพ้นก็ไปบางขุนเทียน
มาเด้อมาเด้อ
ไป
ไปซื้อละ
ทางพี่ก็ไปเอกชัย ตอนนี้ก็สิกลับ ห้องกลับโรงงานเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินผ่าน รางรถไฟ มาแล้วเหรอ รถไฟไปวงเวียนใหญ่ บรรยากาศยามแรงแรงพี่น้อง เดินกลับบ้านกลับห้อง เดี๋ยวชูเจ้าเนี่ยกินน้ำทางบ่เลย
ฮะ
เจ้าเนี่ยกินน้ำทางบ่
กินแล้วเนาะ
โห
ซื้อแล้วกินแล้ว
ชื่อใส่หมูย่างมาก็ย่างมาก็กินน้ำทาง
เห็นปะ
ยังฮะ
เดี๋ยวฮอดบ้านก็ไปกิน
ยังไม่ได้ถึงห้อง ในช่วงก็กินน้ำทางพี่น้องเลย ยังไม่ได้ทางฮอดห้องฮอดโรงงานครับ
เพิ่งกินเพิ่งเมื่อแล้ว
เพราะว่าเลิกงานหาโมงกับบ่มีโอ ไม่ได้เห็นโอหลายปีเลยเนาะมันจะโชเป็นปีแหละ พากันย่างมาแต่ซื้อ ใส่หมู เบิ่งรถเด้อเฒ่าเด้อ รถเด้อ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง นี่ก็เป็นหน้าเซเว่น
ไป
หน้าเซเว่นตั้งใหม่ ซอยเอกชัยแปดสิบสามทับหนึ่งเพิ่นขายยังเคย ฮะอาหารยังเพิ่นขาย เพิ่นมาตั้งใหม่ได้เนาะ ไม่ใช่โชค เนาะ เพิ่นมาตั้งใหม่ได้นี่เนาะ
เออ มามาละ
อาหารนี่ก็
มาละ
มาล่า บ่เคยกินอาหารญี่ปุ่นหรืออาหารหยัง มาล่าพอ ออกมาหาได้ใช้บ่ได้เห็นนะ
หาหมองเจ้านอนแหล้ว
จักแล้วพอก็นั่งลิ้นโทรศัพท์ของข่อยข่อยสิจัก มันยังขายยังเคยน่ะ ผลไม้เงาะแงะนี่เหรอวะพวกเขาเข้าบ้านผักต้นนั่นแหละ
เขาเขาไปทางพุ่นแล้วเขามา
เออ เขาก็ผ่านมานี่บ่หรือเดี๋ยวเขาก็เข้าไปพุ่นเนาะ
บอก แล้วเขาเขาบอกมาขายดอกผลไม้ พอมัน
ตอนนั้นก็เดินมาที่หน้าบ้านเลยพี่น้อง ฮอดหน้าบ้านแล้วยามแลงๆ
เสียงเขียดห้องออดแอดออดแอด
เสียงเขียดก็ฮ้องแล้วพี่น้อง
เขียดห้องออดแอดออดแอดออดแอด
ฮะก็ห้าโมงกว่าๆจะเข้าหกโมงแล้วก็เสียงเขียดก็ฮ้อง อันนี้หน้าโรงงานพี่น้อง
แม่ใช่ป่ะหกโมงหรือไง ห้าโมง
ห้าโมงกว่าจะเข้าหกโมงเบิ่ง
จังแล้วบ่
เอาล่ะพี่น้องมาทางนี้ก็
บ่บ่
จะได้จบคลิปไปก่อน ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นำเด้อพี่น้อง จะได้มีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ขอขอบคุณและก็ขอบใจ ผู้ที่เขามาเบิ่งเขามาชมไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ประตูเพิ่นก็ปิดแล้วบ่ ฮะ
บ่บ่
ประตูเข้าบ้าน ท่านได้ปิดเนาะ เป็นบรรยากาศ ก่อนเข้าห้องแถวพี่น้อง